สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่าน พี่อ้อแฮนด์เมดนะจ๊ะ วันนี้พี่อ้อก็มีลายลูกไม้อีกหนึ่งแบบ มาฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ แบบนี้ก็เป็นลายที่ทำไม่ยากนะจ๊ะสำหรับมือใหม่ ลองหัดทำกันดูนะ แล้วลายนี้เรายังสามารถปรับไปเป็นผ้าคาดผมเก๋ๆ แล้วก็สายรัดข้อมือ สายผูกข้อมือรัดข้อมือแบบนี้เข้าชุดกันได้อีกด้วยนะจ๊ะ ส่วนอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้นะจ๊ะ พี่อ้อใช้ไหมซัมเมอร์ของ NR2 นะจ๊ะ ขนาด 18 นะ เส้นไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะจ๊ะ แล้วก็เข็มพี่อ้อใช้ค่อนข้างเล็กนะ เพราะว่าอยากให้ลายออกมาเรียบแล้วก็แน่นนะจ๊ะ พี่อ้อก็เลยใช้เข็มเบอร์เล็กหน่อยก็คือ 1.0 มิล สำหรับท่านอื่นๆก็สามารถปรับขนาดของเส้นไหมและเข็มได้ตามความต้องการเลยนะจ๊ะ จะใช้ใหญ่ฝ่าหรือเล็กกว่าก็ได้นะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยจ้า พี่อ้อต้องขอโทษพี่ๆน้องๆไว้ด้วยนะจ๊ะ ถ้าเกิดกรณีผิดพลาดหรือว่าพูดช้าไปเร็วไปแล้วก็เข็มหลุดบ่อย เนื่องจากว่าพี่อ้อใช้เข็มเบอร์เล็กมากนะครั้งนี้ ก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาลงมือถักกันเลยจ้าพี่อ้อขึ้นด้วยโซ่9นะจ๊ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 พอ9แล้วนะจ๊ะ ก็นับมา 1 2 3 มาหลักที่4 ตรงนี้นะจ๊ะ ทำพอ1คอนะจ๊ะ ทั้งหมด6หลักด้วยกันหลักที่1แล้วนะ ขอโทษจ้ะ <laughs> ขออีกครั้งนะจ๊ะ พอ1คอนะจ๊ะ 1 2 3 4หลักที่4นี่นะ แต่ว่าพอ1คอที่พี่อ้อทำลายนี้ พี่อ้อจะปลด1ก่อนนะจ๊ะ เพราะว่าจะให้ลายกระชับเข้านะ ให้ลายเรียบแล้วก็ยาวนิดหนึ่งนะ 2 3 4 5หลักที่6จ้า ออกมาแบบนี้นะ แล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5โซ่5แล้วก็พลิกกลับนะจ๊ะ1 2 3 4 5จะมีทั้งหมด6หลักนะ เดี๋ยวลองนับดู เราก็จะลงที่ หลักแรกนี่เลยนะ พอ1คออย่าลืมนะจ๊ะลายนี้พี่อ้อจะปลด1ก่อนนะ1 2 3 4 5หลักที่6 2แถวแล้วนะจ๊ะ1 2 3 4 5โซ่5พลิกกลับ แบบนี้นะ แล้วก็เหมือนเดิมจ้าพอ1คอลงไป6นะจ๊ะ1 2 3 4 5 6โอเค ลงที่หลักแรกเลยนะจ๊ะ ปลด1ก่อนนะพอ1คอของพี่อ้อเฉพาะลายนี้นะจ๊ะ ว่าจะถักช้าโดยเป็นคนที่ถักงานเร็วก็เลยเผลอไปบ้างต้องขออภัยนะจ๊ะ แล้วจะทำให้เข็มหลุดบ่อย 3 4 5 6โซ่5 แล้วก็พลิกกลับ ทำเหมือนเดิมนะจ๊ะ พอหนึ่งคอลงไป ทุกหลักนะ ลงหลักนี้ก่อนนะ หลักแรกก่อน แล้วก็ทำเหมือนเดิมเนี้ยจ้ะ ทำไปจนได้ความยาวตามความต้องการของเรานะ แต่สำหรับที่พี่อ้อสาธิตนี้ พี่อ้อจะทำให้ได้ความยาว เขาเรียกอะไรอะประมาณว่า รัดข้อมือได้ เพราะว่า ชิ้นงานชิ้นนี้พี่อ้อตั้งใจที่จะทำเป็น สายคาดผมนะสำหรับคาดศีรษะ แต่ตอนนี้ถักเป็นลายลูกไม้ให้พี่ๆน้องๆทุกคนดู เป็นพื้นฐานก่อนนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวค่อยปรับ แค่ทำสายมาผูกตรงเนี้ย มาผูกตรงนี้ แค่นั้นเองก็จะเป็นผ้าคาดผม สวยๆ แต่จริงๆแล้วคือลายลูกไม้เราก็สามารถปรับได้ตามความต้องการของเรานะ เอาไปตกแต่งหรือว่าปรับเล็กน้อยนะจ๊ะ ในส่วนที่สาธิตนี้พี่อ้อก็จะทำเป็นสายรัดข้อมือ เดี๋ยวทุกคนทำต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่อ้อได้ความยาวแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้ประมาณไหน ถักเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ แบบนี้นะ ถักต่อกันจ้า พี่อ้อก็จะถัก ความยาวประมาณนี้นะจ๊ะ ส่วนท่านอื่นๆก็ถ้าจะทำเป็นสาย ผูกข้อมือหรือรัดข้อมือ ทุกคนก็วัดกับข้อมือตัวเองนะ แล้วตัวนี้ก็จะคือตัวกลางตรงนี้นะ จะออกมาประมาณนี้นะ ตรงนี้ทุกคนจะสังเกตว่าจะมี เป็นลักษณะช่องๆอยู่สลับกันแบบนี้ เดี๋ยวตรงส่วนนี้เราจะมาทำลายนี้กัน ลายนี้นะจ๊ะ ลายนี้จะทำด้วยพอหนึ่งคอ4ครั้ง แต่ครั้งแรกพอหนึ่งคอลงไปแล้วก็ปลดแค่หนึ่งแล้วก็ค้างไว้ปลดหนึ่งครั้งปลดหนึ่งครั้งพอครบ4หลักแล้วเราก็รวบผ่าน ทีเดียวเลยนะจ๊ะ1 2 3 4 5โซ่5นะจ๊ะตรงนี้ พอหนึ่งคอลงไปตรงนี้นะจ๊ะ มองเห็นไหมเนี่ยเห็นเนาะ ปลดหนึ่งค้างไว้นะจ๊ะ ใช้นิ้ว กลางนะดันไว้ ปลดออกมาแบบนี้นะ แล้วก็ ครั้งที่3แล้วนะอีกหนึ่งครั้ง ครั้งที่4ก็จะเหลือแบบนี้นะจ๊ะห่วง เราก็ปลดมาพร้อมกันเลยแล้วก็ขั้นด้วยโซ่5 2 3 4 5อีกหนึ่งกลีบนะจ๊ะพอหนึ่งคอลงไปในช่องเดียวกัน ค้างไว้ปลดหนึ่งครั้งไว้นะปลดแค่หนึ่งครั้งนะ แต่ปลดสองห่วงนะจ๊ะแต่ปลดแค่ครั้งเดียว3 ครั้งที่สี่ ก็จะเหลือห่วงแบบนี้นะ แล้วก็ปลดมาพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่หนึ่ง ตรงลายเชื่อมกันเนี่ย เราจะคั่นด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ทำเหมือนเดิม ลงในห่วงแบบนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม สี่ ห้า แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็พอหนึ่งคอลงไปในช่องเดิม หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง สี่ครั้ง แล้วก็รวบพร้อมกัน คั่นด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอลงในช่องนี้นะจ๊ะ ในห่วงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ปลดพร้อมกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้า พอหนึ่งคอลงในช่องเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็คั่นด้วยโซ่หนึ่ง พี่อ้อทำมาถึงลายสุดท้ายตรงนี้แล้วนะจ๊ะ เรามาต่อกันจ้า ตรงนี้จะเป็นโซ่ห้านะจ๊ะ สอง สาม สี่ ห้า ห้า แล้วก็ลงไปตรงนี้นะ X ลงไปจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถูกไหมเอ่ย น่าจะถูกนะ โซ่ห้า แล้วก็ลงตรงนี้นะ หนึ่ง หนึ่งกลีบนะจ๊ะ สอง สาม สี่ ปลดออกมาแล้วก็โซ่หนึ่ง ข้ามมาตรงห่วงนี้นะจ๊ะ สองกลีบปกติจ้า สอง สาม สี่ โอ้ย โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็พอหนึ่งคอลงในห่วงเดียวกันนะ สอง สาม มองเห็นไหมเอ่ย สี่ ปลด โซ่หนึ่ง เดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งลายนะ หนึ่ง สอง สาม 4 1 2 3 2 3 4 5 โอเค 1 2 3 4 ปลดออกมาโซ่1เดี๋ยวเราถักวนมาจนถึงตรงนี้ก่อน แล้วเราค่อยมาขึ้นแถวสุดท้ายกัน ทุกคนก็ทำต่อกันนะจ๊ะ ถ้าสมมติว่าเราจะทำเป็นสายคาดผม เราก็ตรงจุดนี้ เราสามารถนำสายมาคล้องผูกตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ คล้องตรงนี้ได้เลยนะ แต่ในส่วนของตัวนี้ กรณีถ้าเราจะทำเป็น แบบนี้ สายสำหรับ รัดหรือผูกข้อมือ พี่อ้อก็จะปรับตรงนี้ ตรงกลางให้เป็นห่วงสำหรับเอาไว้คล้องสาย หรือถ้าใครจะติดกระดุมก็ถักต่อไปเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องทำห่วง นะ ติดกระดุมก็ได้ แต่เหตุผลที่พี่อ้อไม่ชอบติดกระดุม เพราะว่าบางคน ข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ ตรงนี้โซ่5เนาะ พี่อ้อก็จะลงไปตรงช่องนี้นะ X ลงไปก่อน พอ X ตรงนี้แล้ว ส่วนนี้ พี่อ้อก็ จะถักเป็นห่วงเลย 1 2 3 4 5ถ้าห้ามก็จะเป็นประมาณนี้ 6 7 อันนี้พี่อ้อปรับเองนะจ๊ะทุกคน แล้วพี่อ้อก็จะลงไปที่ หลักนี้นะจ๊ะ แล้วก็ X มันก็จะมี ห่วงตรงกลางเพิ่มขึ้น ส่วนตรงนี้ก็ทำ X ไปปกตินะ 2 3 4 ตรงนี้จะแน่นไม่เอ่ย 5 ไม่เป็นไร 4 พอ 4 แล้วเราก็ 1 2 3 โซ่ 3 4 นะจ๊ะ เพื่อทำปุ่มๆตรงนี้นะ 1 2 3 4แล้วก็ต่อมาฝั่งนี้ 1 2 3หลุดบ่อยจริงๆจ้า 4พอได้ตรงนี้แล้วก็ 1 2 3ทำปุ่มโดยการ C แบบนี้นะ 1 2 3 ตรงนี้จะแน่นหน่อยนะ ค่อยๆทำ 4 ตรงรอยเชื่อมตรงนี้ X นะจ๊ะ ต่ออีกหนึ่งลาย 1 2 3 จะตกขอบอยู่เรื่อยเลยจ้ะ 4 1 2 3 แล้วก็ 1 2 3 4 ตรงรอยเชื่อม X เราก็จะทำแบบนี้โซ่7ไว้ตรงกลางแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ชิ้นงานก็จะออกมาประมาณนี้นะ ตรงนี้พี่อ้อยังไม่ได้เก็บไปใหม่นะ ตรงนี้เผื่อไว้เป็นช่องสำหรับที่เรา จะติด กระดุมก็ได้หรือว่าจะทำสายมาผูกตรงนี้ก็ได้นะ หรือจะใช้ เชือกมัดผมที่เป็นยางยืดผูกตรงนี้ก็ได้เช่นกันจ้า ตัวนี้ยังไม่ได้รีดนะจ๊ะ แต่สำหรับชิ้นนี้ก็คือรีดเรียบร้อยแล้ว ลายนี้น่ารักมากจ้ะพี่ๆน้องๆจ๋าลองทำกันดู พี่อ้อว่าไม่ยากหรอกค่อยๆทำ ถ้าพี่อ้อทำ เร็วไป ถักเร็วไปหรือช้าไปพี่ๆน้องๆ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ ตกๆหล่นๆบ้างก็อภัยกันนะจ๊ะ ดูไม่ทันก็ กดหยุดก่อนนะ แล้วก็กดย้อนไปดูใหม่นะ เพราะว่าคลิปของพี่อ้อเป็นคลิปตัดต่อนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆจ๋า พี่อ้อจะไม่ตัดไปใหม่นะ พี่ๆน้องๆจ๋า จะได้รู้ว่าจุดขึ้นต้นแล้วก็จุดจบอยู่ตรงไหนนะจ๊ะ จ๊ะ พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ ที่ เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจพี่อ้อมาทุกๆคลิปนะจ๊ะ สำหรับพี่ๆน้องๆใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมครั้งแรก ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะจ๊ะ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูพร้อมๆกันด้วยนะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ เวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆ พวกเราก็จะได้เห็นคลิปพร้อมๆกันนะ แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า